JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
Hello everyone, how are you?
I'm good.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  Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm glad to be with you. And you and you and you. La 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 la. La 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 อ่ะโอเคค่ะอ่ะเด็กๆค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .4 เนาะที่กำลังเรียนออนไลน์กับ teacher จ๋าอยู่นะคะก็สำหรับในวันนี้เรานะคะยังเจอกันนะคะในวิชาต่างๆตามปกติและก่อนจะไปทานข้าวกลางวันหิวกันหรือยังคะ
ยัง
โอเคดีมากนักเรียนต้องตอบไว้ยังเพราะว่าปกติแล้วเราจะต้องเรียนคาบนี้ก่อนใช่ไหมลูกเนาะดังนั้นคือเราเนี่ยก็จะชินกับการที่เราเรียนก่อนแล้วเราค่อยไปทานข้าวนะคะวันนี้ค่ะ teacher จ๋าจะนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆพร้อมกับคำศัพท์ซึ่งบางคนนะคะก็อาจจะสามารถบอก teacher จ๋าได้ว่าสถานที่มันคือที่ไหนวันนี้ค่ะ teacher จ๋าจะให้นักเรียนได้ฟังเพลงแล้วก็จำนะคะว่าสถานที่ที่นักเรียนเห็นเนี่ยคือที่ไหนบ้างและจำเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนาะแต่นักเรียนจะต้องดูหนังสือควบคู่กับ teacher จ๋าไปด้วยคือหน้า 62 ค่ะอ่ะเด็กๆคะเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 62 ค่ะลูก
เปิดแล้วครับ
ดีมากครับเปิดหน้า 62 teacher จ๋าจะแบบ
รีบเติมเลย
Where are you going? Where are you going? I am going to the grocery store. Where are you going? Where are you going? I am going to the school, school. Where are you going? Where are you going? I am going to the park, park. Where are you going? Where are you going? I am going to the hospital. So many places to go. So many places outside your home.
Where are you going today? What will you do and what will you say? Where are you going? Where are you going? I am going to the beach, beach. Where are you going? Where are you going? I am going to the bank, bank. Where are you going? Where are you going? I am going to the movie theater. Where are you going? Where are you going? I am going to the stadium. So many places to go. So many places outside your home. Where are you going today? What will you do and what will you say?
ทีนี้จากการฟังเพลง teacher จ๋าให้นักเรียนดู ใครสามารถตอบ teacher จ๋าได้ว่า ถ้าเป็นการถามว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน ประโยคเราจะต้องใช้ประโยคว่าอะไร Where อะไรนะพักพรได้ไหมปกป้อง Where are you อะไร นะ
Where are you ครับ
Where are you go อะไร Where are you
Go
ว่ายังไงลูก Where are you
Going to go
Where are you going? Where are you going? Where are you going? I'm going to นะคะ ดังนั้นคือเวลาถาม where are you going หรือ where are you going to go นั่นหมายถึงว่าคำถามนี้เอาไว้ถามว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน ใครสามารถตอบ teacher จ๋าได้ว่านะคะ สถานที่ที่ผ่านมาในเนื้อเพลงนี้ มีสถานที่ไหนบ้างอ่ะช่วยกันค่ะ ช่วยกันตอบคนละหนึ่งสองอย่างก็ได้อ่ะขิงจำ
Bank
วิ
Hospital ค่ะ
hospital นัทนันลูก
Stadium
stadium อ่ะสองแล้วนะ hospital and stadium มีอีกมีอีกแล้ว
School Home ค่ะ
school
Police Station
police station
Bank
bank
Supermarket
supermarket ในนี้ยังไม่มีนะ
Park ค่ะ Park
อ่ะ park เก่งมากขิง park กัญญานอต กัญญานอตครับ ถ้าเป็นโรงหนังล่ะ กัญญานอต คุณโรงหนังครับคุณ movie อะไรนะเชื่อจ๋าใบให้ movie อะไร ใครสามารถช่วยน้องคุณได้ movie เก่งมากขิง อุรัสยานะคะ movie theater movie theater แปลว่าโรงหนังหรือโรงภาพยนตร์เก่งมากๆเลย ทีนี้นะคะ นอกเหนือจากสถานที่ต่างๆของเราเนี่ย มันก็ยังมีอีกให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 62 teacher จ๋าจะให้นักเรียนได้ดูในหนังสือเรียนหน้า 62 พร้อมกับคำอ่าน ซึ่งคำอ่านเนี่ยเราก็ได้เขียนกันนะคะ ตอนที่นักเรียนเนี่ยมาเรียนกันอยู่ในห้องเรียนกันอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าใครพลาดไม่เป็นไรค่ะ teacher จ๋ายังมีคำอ่านไว้เหมือนเดิมลูกอ่ะดู คำอ่านของเรานะคะ เกี่ยวกับสถานที่ในหนังสือหน้า 62 ได้แก่คำว่า 1. Department store แปลว่าห้างสรรพสินค้า 2. Barber shop คือร้านตัดผมชาย 3. Beauty salon ร้านเสริมสวย 4. Supermarket ซุปเปอร์มาร์เก็ต 5. Drugstore ร้านขายยา และ 6. Gift shop ร้านขายของที่ระลึกหรือร้านขายของขวัญนนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้เมื่อนักเรียนนะคะได้คำอ่านแล้วก็ความหมายกัน ครบกันแล้ว เพราะว่าอันเนี้ยหลายคนนะคะ ทุกคนเสร็จกันแล้ว เราก็ไม่ดูในส่วนของ part B ค่ะ จากเนื้อเพลงของเราไอเชื่อจากขอภาพนี้แล้วกันเนาะจะได้มองเห็นชัดนะคะ ในส่วนของ part B ในส่วนของ part B part B คือภาพนี้ เชื่อจากขอเหลือภาพ B ให้นักเรียน ในส่วนของ part B นักเรียนจะเห็นว่ามีนักเรียนอยู่กี่คนคะว่ามีเด็กอยู่กี่คนลูก
สามคนครับ
3 คน ผู้ชายคนที่ผมหยิกๆคนนี้ teacher จ๋าเคยบอกแล้วว่าเขาชื่ออะไรลูก แอนอะไรลูก
แอนดี้ครับ
แอนดี้เก่งมากครับ แล้วคนที่ใส่ชุดแดงคนนี้ล่ะ ผมสีทอง เค เอ
เคสค่ะ
เค ทและคนที่ใส่ชุดสีเหลืองผมสีดำชื่อ เจนอะไรลูก
เจนนี่ครับ เจนนี่
เจนนี่ อ่ะ นักเรียนดูประโยคคำถาม Where are you going to go? คำถามนี้เอาไว้ถามว่าเธอกำลังจะไปที่ไหน สองคนตอบแอนดี้ทั้งเคทและเจนี่ We're แปลว่า we are เป็นตัวย่อนะคะ We are going to go to the gift shop พวกเรากำลังจะไปซื้อของขวัญหรือว่ากำลังจะไปร้านขายของขวัญนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนลองตอบให้ teacher จ๋าโดยใช้คำว่า we are นะคะ We are going to go to the ข้อที่ 2 สองคนนี้ตั้งใจจะไปร้านขายยาค่ะ Where are you going to go? ตอบค่ะลูก We are
We are going to
go to ค่ะตินา We are going to go to the ค่ะลูกอ่ะตินาตอบเลย We are going to go to the
We are going to go to the drug
Good.
shop store.
Dark store. Good. Good job. And then ต่อไปค่ะสถานที่สุดท้ายที่เขาบอกว่า หลังจากที่เขาจะไปร้านขายยานะคะ หลังจากที่เขาไปร้านขายยาแล้ว อีกสถานที่หนึ่งที่เขากำลังจะไปก็คือคำนี้เลย Where are you going to go? ขอเป็นศิวกรครับ ศิวกรครับ ถ้าศิวกรจะบอกว่า พวกเรากำลังจะไปห้างสรรพสินค้า ศิวกรจะตอบว่าอะไรครับอ่ะตอบให้เชื่อจ๋าหน่อย
I am going to the mall.
อ่ะคำนี้ลูก D อะไรลูก depart ครับ department อะไร
Department store.
อ่ะ department store department store โอเคนะ ทีนี้นะคะเมื่อนักเรียนเนี่ยได้ฝึกตอบกันเรียบร้อยแล้ว teacher จ๋าจะให้นักเรียนได้ลองตอบ teacher จ๋าบ้างว่า พวกเขาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเขาผู้ชายไปคนเดียว เขาผู้หญิงไปคนเดียว หรือพวกเขาไปกันเป็นคู่ นักเรียนจะตอบ teacher จ๋าว่าอะไร ให้นักเรียนดูตามหมายเลข ดังนั้นคำถามและคำตอบในข้อนี้ จะมีทั้งหมดอยู่ 6 คำถามและ 6 คำตอบ คนแรก ตอบช่วยกันดีกว่าลูก เพราะว่าบางคนอาจจะไม่กล้าตอบ แต่ตอบได้แหละ แต่ให้ตอบคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่กล้าไม่เป็นไรค่ะ เรามาช่วยกันตอบก็ได้นะลูกเนาะ ให้นักเรียนดูหมายเลข1ดูซิโอ้โห ขาหักนะคะ อาจจะล้มหรือว่าปวดขา Where is he going to go? จากรูปเขาผู้ชายคนนี้กำลังจะไปร้านอะไรคะอาจตอบ teacher จ๋าพร้อมกันก็ได้ลูก จะได้ไม่ต้องตอบคนเดียวเนาะ He อะไรลูก He's going to go to the อะไรลูก
Drugstore.
นักเรียนจะต้องพูดเป็นทั้งประโยคค่ะลูก He's going to go to the
He is going To go to the drugstore.
Number two เป็นคู่ Where are they going to go? แล้วพวกเขาล่ะกำลังจะไปที่ไหน They are ค่ะ
They are going to go the supermarket.
Number three เป็นพวกเขาค่ะ Where are they going to go? They are เหมือนเดิมค่ะ They are going to go to the D อะไรลูก They are อ่ะตอบพร้อมกันแล้ว ถ้านักเรียนไม่ตอบ นักเรียนก็อาจจะไม่รู้นะว่าประโยคพูดว่าอะไรนะคะ พูดตามเลย They are
They
going to go to the department store.
Department store.
Number four, where is she going to go? ภาพนี้เป็นผู้หญิง ดังนั้นสิ่งที่เขากำลังจะเดินไป She's ตอบค่ะ She's
Going
to go to the beauty salon. Number five, where is he going to go? He
Going to go the barber shop.
และสุดท้าย where are they going to go? They are going to They are ลูก They are going to
They are going to gift shop.
อ่ะ the gift shop ทีนี้เรามาดูค่ะ เดี๋ยวเชื่อจ๋าจะให้นักเรียนฟังนะคะ
Page 62. B. Ask and answer.
Where are you going to go? We're going to go to the gift shop.
Number 1.
Where are you going to go? We're going to go to the gift shop.
Number 2.
Where are you going to go?
We're going to go to the drugstore.
Number 3.
Where are you going to go?
I'm going to go to the department store.
Page 63. C. Ask and answer. Number 1.
Where's he going to go?
He's going to go to the drugstore.
Number 2.
Where are they going to go?
They're going to go to the supermarket.
Number 3.
Where are they going to go?
They're going to go to the department store.
Number 4.
Where is she going to go?
She's going to go to the beauty salon.
Number 5.
Where is he going to go?
He's going to go to the barber shop.
Number 6.
Where are they going to go?
They're going to go to the gift shop.
ทีนี้นักเรียนคะให้นักเรียนนะคะจำหรือไม่ก็ย้อนกลับไปดูในหน้า 62 ของนักเรียนคือคำนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่คำว่า department store จนถึงคำว่า gift shop เพราะว่าเดี๋ยว teacher จ๋าจะให้นักเรียนนะคะได้ทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้านี้เลยนะคะในหน้า 60 ดังนั้นให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะมาที่หน้า 60เดี๋ยวจะอธิบายนะคะความรู้ไปพร้อมกันค่ะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนมาที่หน้า 60 อนุญาตให้เปิดหนังสือเรียนหน้า 62 ควบคู่ไปด้วย โอเคครับ ดีมากปกป้อง แบงค์ครับ หยิบหนังสือและแบบฝึกหัดขึ้นมา ทุกคน ศิวกรแบบฝึกหัดศิวกรอยู่ไหนครับ โอเคครับ ดังนั้นไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวให้ศิวกรนะคะ อาจจะดูในหนังสือของ teacher จ๋าที่จะเปิดให้ได้อะสำหรับนักเรียนนะคะที่แบบฝึกหัดแล้วก็หนังสือเรียนนะคะ ในแบบฝึกหัดเปิดหน้า 60 ส่วนหนังสือเรียนเปิดในหน้า 62 วิธีการอธิบายนักเรียนฟังนะ A unscramble rice and number นั่นก็หมายถึงว่าให้นักเรียนนะคะดูคำเนี่ยนักเรียนเห็นไหมว่าใต้เส้นใต้เนี่ยใต้ที่มันเป็นเส้นใต้เนี่ยนะคะเขาเป็นคำที่มันสลับคำกันอยู่ ทีนี้เราจะมาทำยังไงให้มาเรียงใหม่แล้วได้เกิดเป็นสถานที่ที่หนึ่งนักเรียนก็ต้องไปดูนะคะประกอบกับในหนังสือเรียนว่าคำนี้มีกี่พยางค์และน่าจะประกอบด้วยคำว่าอะไรบ้าง ประกอบคำว่าอะไรนะคะคำว่าประกอบคำว่าอะไรหมายถึงอะไรนะคะนักเรียนก็คือบางคนบอกข้อหนึ่งหนูได้แล้วเอามารวมกันแล้วน่าจะได้คำว่าอะไรคะมีใครรู้บ้างว่าคำนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไร
Drugstore ครับ
Drug store เก่งมากดังนั้นนักเรียนก็เขียนค่ะ D R U G S T O R คำนี้นักเรียนได้คำว่า drug store อันนี้เชื่อจ๋า D R U G S T O R E drugstore ร้านขายยา ข้อที่2 the shop และคำที่เขาให้มาสลับกันอยู่มี4พยางค์ F I G H คือคำว่าอะไร shop คะ the อะไร shop The gift shop ดังนั้น4พยางค์นำมาเขียนใหม่เป็นคำว่า gift ก็คือ G I F T ค่ะ G I F T the gift shop ข้อที่3อ่ะ คืออ่ะ teacher จ๋าได้เฉลยนะคะ เขียนคำตอบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ข้อที่3 department store department store ก็คือห้างสรรพสินค้า D E P A R T M E N T department store ห้างสรรพสินค้า Number 4 the salon แล้วมีคำสลับให้ ดังนั้น salon จะต้องเป็นคำว่า beauty the beauty salon B E A U T Y the beauty salon ร้านเสริมสวย ข้อที่ 5 the shop แล้วคำตรงกลางที่เขาสลับคำนะคะ ได้แก่คำว่า barber barber ดังนั้นข้อ 5 ค่ะ the barber shop the barber shop ร้านตัดผมชาย B A R B E T barber shop ร้านตัดผมชาย และข้อที่ 6 ข้อสุดท้าย เป็นคำที่ยาวก็จะเหลืออีกหนึ่งคำคือ the supermarket the supermarket เมื่อนักเรียนเขียนเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนเช็คว่าตัวเองนะคะเขียนถูกเรียบร้อยแล้วหรือยังจากนั้นให้นักเรียนไปดูสถานที่นะคะรูปภาพแล้วใส่หมายเลขให้ตรงกับคำศัพท์ 1. The drug store ร้านขายยา ลองหาเองดูซิ ไม่จำเป็นต้องดูนะคะเฉลยเชื่อก็ได้เนาะเพราะว่านักเรียนสามารถหาเจอกันอยู่แล้วลูก Number 2 the gift shop the gift shop Number 3 the department store the department store Number 4 the beauty salon the beauty salon หาเจอไหม ร้านเสริมสวย Number 5 the barber shop the barber shop barber ร้านตัดผมชาย และข้อที่ 6 the supermarket the supermarket เรียบร้อยกันหรือยัง นักเรียนต้องทำเสร็จให้เรียบร้อยเพราะนักเรียนจะมาเรียนในวันจันทร์ ดังนั้นนะคะทำให้เสร็จเลยลูกนะคะจะได้เรียนไปพร้อมกันกับเพื่อนของเรานะคะ ใครไม่ทันไม่ต้องรีบนะคะนักเรียนต้องเขียนนะลูกนะเขียนให้เสร็จเลย
Teacher จ๋า
9 นาทีที่เหลือนะคะนักเรียนจะต้องเช็คว่านักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดของ teacher จ๋าในหน้า 60 กันเรียบร้อยแล้วหรือยัง เมื่อเช็คเรียบร้อยว่าตัวเองทำเสร็จเรียบร้อยแล้วขอย้อนไปในหนังสือเรียนหน้า 62 ว่าในหน้า 62 ได้เขียนคำอ่าน 6 ข้อนี้แล้วหรือยัง ลองดูนะ ว่าในหน้า 62 ได้เขียน 6 ข้อนี้ไว้เรียบร้อยแล้วหรือยัง ก็จะมีเพื่อนนะคะส่วนหนึ่งที่กำลังได้ลอกคำอ่านอยู่ส่วนคนอื่นๆถ้าตัวเองนะคะยังลอกไม่เสร็จหรือเขียนยังไม่เสร็จนักเรียนสามารถเขียนได้นะลูกนะนักเรียนสามารถเขียนลงไปได้ ไม่ต้องรีบเลย
เต็มหน้าจอไว้ก่อนได้เลยครับ
ไม่ต้องรีบเลยเพราะเวลาเรายังเหลือนะคะทำงานให้เสร็จนะคะเราต้องทำงานให้เสร็จ รับผิดชอบงานก่อนนะคะรับผิดชอบงานก่อนงานเราจะได้ไม่ค้างคำว่าค้างคือเป็นการที่จะบอกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนสุดท้ายแล้วถ้างานเราเยอะนะคะเราก็จะตามงานไม่ทันคะแนนเก็บของเรานะคะก็อาจจะหายไปในบางส่วนเนาะถ้ายังไงแล้วเราต้องนะคะ1รับผิดชอบทำให้เสร็จเลยลูก เราจะได้ไม่ต้องมีงานค้างเยอะๆนะคะ โอเคค่ะก็ถ้าใครยังไม่เสร็จนะคะหรือว่าเหลืออีกนิดนึงหรือไม่ทันให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้นะลูกนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเชื่อจ๋าก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ไปทานข้าวกลางวันเหมือนที่นักเรียนได้ตั้งใจไว้ว่าหิวแล้วแล้วกลับมาเรียนนะคะในช่วงบ่ายกับคุณครูประจำชั้นกันเหมือนเดิมนะลูกนะโอเคค่ะเอาไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไว้เจอกันค่ะ ทานข้าวให้อร่อยค่ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ